เกิดอะไรขึ้นคะ สาวเขมรถูกเลิกจ้างแล้วโลนได้ออกจากงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆ คิดจะมาอยู่ประเทศไทย คิดจะมาทำงานที่ประเทศไทย เราต้องทำตัวน่ารักทำตัวดี รู้จักบุญคุณแผ่นดินคนไทย ไม่ใช่ว่าเห็นคนไทยใจดี เออ ยิ่งได้ใจ อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆคนไทย พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ อีกช่องช่องหนึ่งของน้องการ์ตูนสะใภ้ศรีสะเกษค่ะพี่ๆ อ่ะ หวังว่าพี่ๆน่าจะเจอ เอ่อ อีกช่องของหนูเลยเนาะ ได้กดติดตามให้หนูบ่จ้า ถ้าไผยังบ่ทันกดติดตาม กดติดตามไว้ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาค่ะ มาเว้าเรื่องสาวเขมรบ้างดีกว่า เออ นะคะ ตกงาน สาวเขมรถูกเลิกจ้าง นายจ้างคนไทยไม่จ้างแล้วค่ะ เพราะทำตัวปากไม่ดีเลย เออ ไม่น่ารักซะเลย ไม่รู้จักสำนึกแผ่นดินบุญคุณของคนไทย อืม แผ่นดินไทยนะคะ ไม่รู้จักสะกดไม่เป็น เออ คนเนี้ยก็เลยได้ไปไห้นอนไห้บัดนี้อยู่ห้อง เพราะว่าบ่มีงานเฮ็ดค่ะพี่ๆ โอ้ย บอกแล้วอย่าเล่นกับคนไทย อืม ระหว่างสงครามเนี่ย เจ้าเฮ็ดงานอยู่ไทยเนี่ย เจ้าควรระวังจ้า แล้วมาอัดคลิปออกโซเชียลจั่งซี้เนี่ย เป็นสาธารณะเนี่ยไผก็เห็นจ้า เออ เจ้าเข้าข้างแต่พวกเจ้าของเจ้าก็กลับไปอยู่บ้านบ่ต้องมาเฮ็ดงานอยู่ไทยล่ะสาว เป็นจั่งใดบัดนี้ตกงาน ไห้ฮ้องไห้อยู่ห้องบัดนี้ เออ อันนี้พี่ๆมีคนไทยเขาบอกว่า หน้าเหมือนคนที่เอารูป เอ่อ รัชกาลที่เก้ามาล้อเลียนด้วย เออ ออกมาแบบหล่อหล่อเลียนอะนะทุกคน เออ นะ น่าจะเป็นเพิ่นหรือเปล่าเนี่ย เออ คือ ถ้าเป็นแบบนี้น่ะ คนไทยบ่ปล่อยไว้เด้ อืม คนไทยก็ตามตัวอยู่เด้ตอนนี้ เพิ่นน่าจะลบคลิปออกแล้วมั้งนะคะ เพราะว่า ออกมาอัดคลิปประมาณเอาเอารูปมาล้อเลียนนะคะพี่ๆ มันก็ไม่ดีเนาะ แล้วแผ่นดินไทยเนี่ยเขารัก เอ่อ พ่อของแผ่นดินไทยนะคะ คนไทยรักนายหลวงทุกทุกคน แล้วคุณเป็นใครคุณมาทำแบบนี้กับคนไทยได้ยังไง คนไทยยังไม่เคยทำเลยนะ คนไทยเขารัก แล้วทำไมคุณต้องมาทำแบบนี้นี่แหละค่ะ คือคนไทยก็ตามตัวอยู่นะคะ ตอนนี้ อืม มันไม่น่ารักค่ะพี่ๆ เป็นหนูหนูก็ไม่ให้อภัยค่ะ เออทำได้ยังไงก็ไม่รู้ ดีแล้ว ดีแล้วค่ะ ที่นายจ้างคนไทยนี่เลิกจ้างไปแล้วอะค่ะพี่ๆ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูคลิปสาวไทยฟาดกลับอย่างแดงนะคะ เพราะว่าทนไม่ไหวกับสาวกัมพูชาเนี่ยนะคะ ตกงาน เออ ตกงาน อืม นะคะ พี่ๆ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวอยู่ใส่เนาะคลิปเพิ่นเนาะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ทนไม่ไหว สาวไทยทนไม่ไหวอยากฟาดกลับเหมือนกันแหละ เออ เห็นตกงานแบบนี้ อ่ะ พี่ๆไปดูพร้อมกันนะคะ
อัปเดตผู้หญิงคนนี้ที่ขายผักในตลาด ไทยนะคะ โดนไล่ออกจากงานแล้วค่ะ นางเป็นพนักงานจ้างมาขายผักนะคะ พอเฒ่าแก่เขารู้เขาก็ไล่ออกเมื่อวานตอนเย็นนะคะ อ่า แล้วก็นางตอนนี้ก็ไปนอนพักอยู่ในห้องพักซอยหนึ่ง แต่เราไม่บอกนะคะ แต่ว่าพี่ๆเราก็ได้แจ้งข้อมูลไปกับพี่ๆแล้วนะคะ เอ่อ ก็รออยากรู้อะไรความนี่ก็ไปหยิบโทรศัพท์ของนางแล้วก็เช็คดูได้เลย ว่านางมีอะไรเกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วก็กับสงครามที่เหมือนที่ฉันได้กล่าวพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ อ่ะก็ขอแจ้งอัปเดตคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะ อืม อ่า นางนางได้ทำพฤติกรรมมากมายในประเทศไทย ทางขโมยเงิน ทางเอ่อมีปล่อยเงินกู้ ทางเอ่อแอบอ้างสิทธิ์อย่างงู้นอย่างเงี้ย คือเยอะแยะมากมาย เราก็ได้รับข่าวสารมาบางส่วนแล้วนะคะอันนี้ขอตอนที่ทำไม่รู้จักคิด แล้วตอนนี้ชีวิตเป็นยังไง ต้องไปนอนอยู่ห้อง งานก็ไม่มีทำ เงินก็ไม่มีส่งให้ทางบ้าน อย่าหาวในประเทศไทยนะ ฉันเข้าเข้าใจว่าเธอทำคอนเทนต์ ฉันเข้าใจว่าเธอสร้างรายได้จาก Facebook ฉันก็สร้างรายได้จาก Facebook เหมือนกัน แต่การทำคอนเทนต์มันต้องไตร่ตรองแล้วก็คิดให้ดีก่อนพูด แล้วก็ก่อนลงคลิป มันเป็นช่องสาธารณะ คนอื่นก็สามารถดูได้ ทั่วโลก แล้วคลิปนี้ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องคนกัมพูชาเหมือนกัน ที่ยังทำงานในประเทศไทย อย่าหาว อย่าเก่ง อย่าซ่า ที่นี่คือประเทศไทย เรารู้ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไง เก็บปากไว้แดกข้าว อย่าแสดงอารมณ์ออกมาให้มันมาก ตั้งใจทำงาน เก็บเงินส่งกลับบ้าน วันที่เราไม่มีเงิน มันไม่มีใครคนไหนสามารถช่วยเราได้ เรื่องประเทศชาติปล่อยให้หน้าที่ของนายกไม่ใช่หน้าที่ของมึง มึงมีหน้าที่ทำ
อือหือ คนไทยเลิศ เลิศมาก พูดได้ดีค่ะ แบบสุดยอดค่ะ นี่แหละค่ะ คนไทย นะ เอาให้ถึงที่สุด เออ ตามตัวให้ถึงที่สุด ก็คือตกงานร้องห่มร้องไห้ค่ะ อยู่ห้อง เป็นจังไหนบาทนี่ อืมเนาะ บอกแล้ว อย่าเล่นกับประเทศไทย อย่าเล่นกับเมืองไทย ตราบ ตราบใดที่คุณทำงานที่ประเทศไทย คุณก็ต้องเคารพในแผ่นดินไทยด้วย แล้วประเทศคุณตอนนี้มีสงครามกับไทย มันยิ่งหนักนะสาว ถ้าคุณไม่ทำงานที่ประเทศไทย คุณก็ไปทำงานประเทศคุณเลย แล้วตอนนี้บอกก่อนเลย ประเทศคุณไม่มีงานรองรองรับให้คุณได้กลับงาน ได้กลับไปทำงานหรอก เออ มัน มันบ่มีงานรองรับอีหยังแล้ว เพราะว่าคุณเซ็นอีหยังก็บ่เคลียร์ปัญหานี่แล้วค่ะ เออ สิพูดเป็นใต้ได้เลยนี่ สูนแฮงค่ะพี่ๆ เนาะ ถ้าบ่พอใจในอาชีพในงานของประเทศไทยเนี่ย ก็กลับไปเจ้าของเลย กลับบ้านเจ้าของเลย เออ บ่ต้องออกมาเฮ็ดตัวแบบนี้ มันบ่น่าฮักค่ะ เนาะ ฝากไว้ให้คิดจ้ะสาว โอเคค่ะพี่ๆ หากชอบคลิปนี้ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะพี่ๆ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ